สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคมสิ้นเดือนนะครับวันนี้ ก็ นำเอาบทอ่านจากธรรมนูญการอภิบาลเรื่องศาสนจักรในโลกปัจจุบันในสังคายนาวาติกันที่ 2 มาต่อกัน ต่อจากเมื่อวานก็คือ เรื่องของการอบรมเพื่อสันติภาพ มนุษย์เราต้องไม่เพียงแต่สนับสนุน ความพยายามสร้างสันติภาพของผู้อื่นเท่านั้นแต่พวกเขาต้องพิจารณาถึงทัศนคติของตนเองด้วยนักการเมืองซึ่งเป็นทั้งผู้รับผิดชอบต่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ และเป็นผู้ส่งเสริมประโยชน์ส่วนรวมของโลกนั้นต้องรับฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของมวลชนมากที่สุด ไม่มีประโยชน์อะไรที่เขาจะสร้างสันติภาพขึ้นตราบใดที่ความรู้สึกเป็นศัตรูดูหมิ่นและไม่ไว้ใจกัน ความเกลียดชังเชื้อชาติหรืออุดมการณ์ที่ไม่ยืดหยุ่น ยังทำให้มนุษย์แบ่งแยกและต่อสู้กันเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างรีบด่วนที่จะให้การศึกษาอบรม คนและเสนอแรงบันดาลใจใหม่ๆในเรื่องเดิมในเรื่องมติมหาชน ขอให้ผู้ที่อุทิศตนในการศึกษาอบรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอบรมคนหนุ่มสาวหรือผู้ที่มีอิทธิพลต่อมติมหาชน ถือเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเอาใจใส่อบรมจิตใจของทุกคนให้มีทัศนคติใหม่ต่อสันติภาพ อันที่จริงเราทุกคนต้องเปลี่ยนจิตใจของเราต้องพิจารณาดูโลกทั้งโลกตลอดจนการภาระหน้าที่ต่างๆที่เราสามารถทำร่วมกันเพื่อความเจริญของมนุษยชาติ แต่เราจงอย่าหวังอะไรผิดๆเพราะเมื่อละทิ้งความเป็นอริและความเกลียดชังแล้วถ้าเราไม่ทำสัญญาที่เชื่อถือได้และมั่นคงเพื่อให้มีสันติภาพทั่วโลกในอนาคตแล้วน่ากลัวว่ามนุษยชาติซึ่งอยู่ในอันตรายใหญ่หลวง จะต้องมาถึงเวลาอันน่าสลดที่มนุษยชาติจะไม่พบกับสันติภาพอัน อื่นนอกจากสันติภาพแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัวเมื่อกล่าวถ้อยคำเหล่านี้พระศาสนจักร ของพระคริสตเจ้าซึ่งร่วมอยู่ในท่ามกลาง ความกระวนกระวายของยุคนี้ ก็ไม่ได้หยุดยั้งที่จะมีความหวังอย่างมั่นคงที่สุดพระศาสนจักรมุ่งที่จะประกาศความดีของข้าสาวกแก่ยุคของเราอย่างซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่คำนึงว่าจะถูกกาลเทศะหรือไม่ข่าวนั้นคือเวลานี้เป็นเวลาที่พระเจ้าโปรดปรานเป็นเวลาแห่งการเป็นทุกข์กลับใจและแสวงหาความรอด เพื่อสร้างสันติภาพก่อนอื่นต้องกำจัดสาเหตุที่ทำให้มนุษย์แตกแยกกัน สาเหตุเหล่านี้ มีความอยุติธรรมเป็นต้นและอีกหลายสาเหตุได้แก่ความเหลื่อมล้ำในด้านเศรษฐกิจความล่าช้าในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วน หรือสาเหตุอื่นอีกที่เกิดจากความปรารถนาอยากเป็นใหญ่ จากการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ถ้าเราจะ สืบให้ถึงสาเหตุที่ลึกซึ้งกว่านี้ ก็ยังมีสาเหตุที่เกิดจากความอิจฉาความไม่ไว้ใจความเย่อหยิ่ง ความเห็นแก่ตัวเนื่องจากมนุษย์ไม่สามารถ ทนต่อการ ละเมิดระเบียบอันดีได้ผลที่เกิดก็คือ แม้ไม่เกิดสงครามรุนแรง โลกก็ปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาเพราะความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และการใช้กำลังรุนแรงต่อกัน อันตรายต่างๆ ดังกล่าวนี้ยังพบได้ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดังนั้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันระหว่างชาติควรจะร่วมมือกันอย่างมีประสิทธิภาพและประสานงานกันอย่างดีเพื่อทำลายและยับยั้งอันตรายนี้เพื่อควบคุมมิให้มีการใช้กำลังรุนแรง จะต้องสนับสนุนให้มีการจัดตั้งองค์กร องค์การเพื่อที่ทำหน้าที่ส่งเสริมสันติภาพครับพี่น้อง วาติกันที่สอง ศาสนจักรในโลกปัจจุบัน พูดชัดเจนนะ และจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่วาติกันที่สองพูดมาแล้วเนี่ยนะ วาติกันที่สองผ่านมา50 ปีแล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นจริงอยู่ในสมัยนี้แล้วก็ดูเหมือนว่ายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ยิ่งมีการขัดแย้งกันมากขึ้นนะในทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกคณะเลยตั้งแต่ครอบครัวดังที่พ่อบอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่น้องแล้วเราจะทำไง เราจะทำอย่างไรนี่สิ่งสำคัญนะ ทุกคนต้องการไหมพ่อก็เชื่อว่าไปถามใครว่าใครต้องการความสงบสันติภาพบ้างอะไรบ้างทุกคนก็ยกมือหมดเลยแต่ว่าเวลาความเป็นจริงที่อยู่ในโลกเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ในชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น สาเหตุเพราะคนก็มีโลภมีโกรธมีหลง มีความเห็นแก่ตัวมี นิสัยที่เอาแต่ได้มีคนโป้ปดมดเท็จมีคนไม่ซื่อสัตย์อะไรต่างๆเยอะแยะก็เกิดปัญหาขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่า สันติภาพนั้นแม้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนโหยหาต้องการจริงๆ แต่ว่ามันก็ยังไม่เด่นชัดยังเกิดไม่เด่นชัดขึ้นในสังคมเท่าไหร่ แม้ในหมู่คณะ ต่างๆไม่เว้นแม้คณะนักบวชคณะพระสงฆ์คณะอะไรเนี่ยก็มีการทะเลาะเบาะแว้งดังที่บอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอให้เราได้อย่าลืมถึงเจตนาของ พระเป็นเจ้าที่พระองค์โปรดต้องการให้เรานั้นมีสันติภาพและอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันนะ การประชุมสมัชชาหรือว่าซีนอด ใน ปีหน้าตุลาคมที่พระสันตะปาปาเรียกประชุมนั้นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะก็คงจะบรรดาพระสังฆราชทั่วโลกคงจะพิจารณากันว่าจะมีวิธีรับมือกับเหตุการณ์ที่มันรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆนี้ได้อย่างไรพระศาสนจักรจะต้องทำยังไงในโลกปัจจุบันนี้ที่มีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ที่หัวข้อพระองค์จึงบอกว่า ให้เราก้าวเดินไปด้วยกัน และก้าวเดินไปด้วยกัน ด้วยการเป็น หนึ่งเดียวกันคอมมิวเนียนด้วยการมีส่วนร่วมและด้วยการ กระทำที่เด่นชัดด้วยการแสดงออกด้วยการเป็นประจักษ์พยานนั่นเองนะเพราะนั้นนี่สิ่งสำคัญนะถ้าทำได้แบบนี้นะ การเป็นหนึ่งเดียวกัน แน่นอนมันพูดง่ายแต่ว่าการมีส่วนร่วมก็พูดง่าย นะการเป็นประจักษ์พยานก็พูดเป็นคำพูดก็ง่ายแต่ว่าเวลาที่ทำเนี่ยมันต้องอาศัยการตัดใจอาศัยการ ตั้งใจที่ชัดเจนที่เข้มแข็งที่มั่นคงจริงๆมิฉะนั้นมันทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้อง มันจึงเกิดปัญหาในหมู่คณะต่างๆใน จากที่พ่อบอกแล้ว ในบรรดาพระศาสนาจักรเองก็เหมือนกันในพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราก็เหมือนกันมันก็มีความแตกแยกมีการขัดแย้งมีคน พระสังฆราชนี้มีคณะนักบวชนี้อะไรที่ต่อต้านที่ว่าพระสันตะปาปาก็มีอะไรต่างๆเกิดขึ้น มี คณะนักบวชที่มีสมาชิกที่บางทีก็ ไม่ค่อยจะ ลงรอยกันก็มีอะไรต่างๆเราก็เห็นนะโดยทั่วไปเราก็เห็นเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่น้อง จึงอยากจะให้ทุกๆคนเลย ออกจาก ตนเองให้ได้คือตายจากตนเองให้ได้ แล้วก็หันมายึดพระเยซูเจ้ายึดสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนให้ได้ถ้ายึดสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนได้ดีๆเนี่ย สันติภาพมันเกิดแน่และสันติภาพจะคงอยู่และถาวรแต่ว่าจะทำได้แค่ไหนนั้น เราต้องคิดพิจารณาขอพรจากพระเป็นเจ้าเพื่อเราจะทำให้เกิดสันติภาพได้อย่าง มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในโลกนี้นะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด